Three, two, one.
และในวันนี้นะครับ โครงการในวันนี้อย่างเป็นทางการครับกับโครงการการพัฒนาหลักสูตรการจัดการนวัตกรรมจากอาหารสู่การเป็นผู้ประกอบการ เย้ ขออีกหนึ่งครั้งเป็นวิดีโอนะครับทุกท่าน
แล้วก็งานตัว การจัดงานของตัว IP Camp นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งของมหาวิทยาลัยในการทำโครงการที่เป็น Reality ของอะไรกลุ่ม 2 ที่เป็นการพัฒนาผู้ประกอบการด้าน food นะครับ ที่เราจะทำเรื่องของการเครื่องจักรในการจัดการตัวนวัตกรรมใหม่เข้าไปในลายของการผลิตอาหาร รวมถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วยขึ้นมาฉะนั้นตัวหลักการด้วยว่าเราไปดูเงื่อนไขของความต้องการของตลาดกับผู้ประกอบการใหม่ที่เกิดขึ้น แล้วเราก็ทำกระบวนการที่จะทำลักษณะของการถอดโจทย์วิจัยออกมาทำเรื่องตัวนวัตกรรมเข้าไป แล้วก็ไปใส่ให้กระบวนการกลับเข้าไปเป็น innovation เพื่อไปเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ในการสร้าง product ใหม่ๆ ที่มีคุณภาพตรงกับความต้องการของตลาดครับ เราทำกิจกรรมในหลายรูปแบบครับ ตั้งแต่การไป เยี่ยมชมโรงงานจริง การไปพาทีมวิจัยและผู้ประกอบการเนี่ยไปดูในพื้นที่ใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็จัดกิจกรรมภายในมหาลัย ในลักษณะของการปิดจบเนี่ยเราอยากจะนำผู้ประกอบการและนักวิจัยเนี่ยมาสู่การจัดแสดงในพื้นที่จริงของตลาด คือพูดง่ายคืออยากจะเจอกับแหล่งใหม่ ๆ ที่เป็นพื้นที่ที่มันอยู่นอกกรอบกติกาของการทำโครงการ เราอยากให้เขาสัมผัสกับกลุ่มลูกค้าจริง บรรยากาศของพื้นที่จริง ในการจะรับก็เรียกว่าแรงกระแทกหรือ feedback ต่างๆ ที่เป็นลักษณะเงื่อนไขใหม่ๆขึ้นมาทำให้ผู้ประกอบการเกิดการตื่นรู้และก็ตื่นตัว แล้วก็สามารถจะเดินไปในตลาดที่แท้จริงได้ในโลกของการแข่งขันต่อไปครับในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยเองเนี่ยเราก็ทำใน เขาเรียกว่าคัดสรรงานวิจัยที่พร้อมใช้มาสู่การทำโจทย์วิจัยในพื้นที่ภาคใต้ กับผู้ประกอบการกลุ่มใหม่ๆขึ้นมาฉะนั้นเราพยายามจะพูดถึงการเปลี่ยนงานวิจัยที่ไปสร้างผลลัพธ์ทางวิชาการอย่างเดียว ในเรื่องของการตีพิมพ์คุณค่าทางวิชาการเท่านั้นเนี่ยมาสู่การเชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจ และก็สังคม เราก็คิดว่าตอนนี้มหาลัยเนี่ยมีอย่างน้อยประมาณสัก300-400 ผลงาน ที่มีความพร้อมในการนำไปสู่การใช้ประโยชน์ เราก็พยายามจะจัดเวทีในการเจอกับผู้ประกอบการเจอกับ